ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สองห้าแปด เก้าเจ็ดหก ครับเลขล่างก็ออก แปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับสี่เน้นที่ศูนย์พี่น้อง ศูนย์กับบ่มา สี่กับบ่มา สังเกตเบิ่งเลขปูบ่พี่น้อง แปดเก้าศูนย์แปดกับเก้ามานำกันนี่พี่น้อง แปดเก้าศูนย์มาจับใส่สองสามสี่ เห็นไหมครับ แปดเก้าเก้าแปดมานำกันเอา หลุดก็คือหลุดนะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ
ข้อยก็ว่าไอเดียวนี่
ครับ บนล่างพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง แปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้าเน้นที่เก้าพี่น้อง จับคู่ได้พี่น้องเด้อแปด แปดสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่นะครับ แปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้า แปดหก เก้าหก ศูนย์หกนะครับ ครับ ครับปูเน้นที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก <coughs> หลักศูนย์ก็งามหลักแปดก็งามนะพี่น้องเด้อ เอามักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวที่ปูเพิ่นบ่เน้นให้ นะครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับ โอ้ เรียบมันเบิดก่อนพี่น้องสีสิเบิดละ <laughs> เลี่ยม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  ดังกอดกอดอรด อ่ะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ครับวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า เน้นที่เก้าพี่น้อง เอาเต็มเต็มเก้าชุดเก้าหางแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า แปดหกเก้าหกศูนย์หกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็แชร์เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อปูมันส่งมาให้นะครับ <coughs> นี่นะครับ ลาวพัฒนาหนึ่งกันยายนหกแปด แปดกับเก้าเน้นที่เก้าพี่น้อง ครับแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า แปดหกเก้าหกศูนย์หกนะพี่น้องเนาะ ครับสูตรใหม่เอกลักษณ์ของปู่โคราชพี่น้อง ครับชัดเจนนะครับเนาะ เอาคอยเข่าคอยปังเด้องวดนี้ปู่ พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โศกๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม